ไม่ใช่ไหม
ชีวิตไม่
อย่าละคร
อย่าเอาชีวิตจริงมา
ฮะแล้วก็น้องเขาก็จะเป็นคนกวนๆแทนไทยเนี่ย character คือจะกวนทุกคนแต่เขาจะกลัวผมมาก ใช่ผมก็จะพยายามแกล้งเขาข่มเขายังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าไม่มีทางสู้สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอินนะเรารู้สึกเราเข้าใจแล้วเราแบบเราพยายามศึกษาให้มากขึ้นผมรู้สึกว่าคือผมพยายามไปดูซีรีส์วายเรื่องอื่นหมดเลยก่อนที่ผมแสดงเรื่องนี้ก็รู้สึกว่า มันปรับทัศนคติเราเรารู้สึกว่าถ้าเราเข้าใจเราอินเราทำให้เป็นธรรมชาติผมเชื่อว่าคนดูมองออก ว่าอะไรคือการแสดงอะไรคือความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ทอมมี่เชิญฮะ
ว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยคือมันรวมนักแสดงที่แบบเจ๋งๆไว้เยอะมากครับหมายถึงว่าไม่ใช่พวกผมนะแบบว่าเรื่องเนี้ยคือมันรวมนักแสดงที่แบบเจ๋งๆไว้เยอะมากครับหมายถึงว่าไม่ใช่พวกผมนะแบบว่า พวกผมด้วยแล้วก็แบบว่าหลาย ๆ คนที่เก่งๆเยอะๆมากครับ
เดี๋ยวเราลองไปฟังเพลงนี้กันดูเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้นะครับชื่อเพลงว่าทำไมต้องคนนี้จากวงมีนนะครับไปฟังเพลงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับน้องๆกันต่อฮะ
โอเคครับ
โอเค
ไม่ได้ยิน
เขาเปิดไปได้ไหม
ขอทิชชู่หน่อยได้ไหม
โอเคโอเค
หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
ร้อนเหรอ
ไม่รู้สึกแบบว่าเครื่องจมูก
อ๋อ
ได้เปิด
ผมขอทิชชู่หน่อยได้ไหมครับพี่
ได้เลยครับ อันนี้ทุกคนได้ยินยังฮะ
ได้ยินยังได้ยินยังครับ
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวคุยกับคนในไลฟ์ก็ได้ครับตอนนี้เราไลฟ์อยู่นะ
ได้ครับ
ไลฟ์เฟซบุ๊กครับ Facebook Flex Station Flex
เออว่ะคุยไปตั้งนานลืมบอกไปว่ามีไลฟ์ว่ะ
ได้ครับ ที่ไหนครับ อันนี้ที่ไหนนะ
Flex Station
Flex Station
ได้ มาแล้วด้วย อ๋อ นึกว่ามาแล้วคือเขาได้ยิน ไม่ได้ยิน ได้ยินแล้ว คือตอนนี้ได้ยินผมพูด
โอเค
เอาทุกคนนะครับ ฝากทุกคนแชร์ด้วยนะครับผมเนี่ย Flex Station นะครับผม
ใช่เหรอ
ฮะเนี่ยครับ ตรงนี้เลยที่ www นี่ flexstation.net นะครับ เข้าไปร่วมแชร์กันให้หน่อยครับ ตอนนี้พวกเรากำลังไลฟ์อยู่ใช่ครับ ใน Facebook ก็ได้
มีใครอยากจะฝากคำถามนะครับ พิมพ์มาได้เลยนะมีเวลานิดหน่อยเดี๋ยวเผื่อว่าถามได้เดี๋ยวว่าจะถามคำถามนะครับ
ใช่ครับ
เป็นอะไรอ่ะ
ต้องปล่อยลง
ต้องปล่อยเป็นไร
เรื่องเดาไหล
ข้างนอกเป็นไงบ้างครับ
ใช่
ร้อน
อากาศผมแบบว่ามันเย็น
โอ้ยผมอยากจะเอาแอร์ข้างในไปให้ข้างนอกเหลือเกินตอนนี้
มันเป็นบ่อยไม่เป็นไรพี่ ใช่ใช่ผมจมูก
หรอ
จริงเหรอปกติอากาศเย็นมันน่าจะเลือดกำเดาไม่ไหล
ผมเป็นแบบว่า
ทุกคนร้อนใช่ไหมฮะ ตอนนี้พวกผมหนาวมาก
เป็นแบบว่าฝอยจมูกเลือดเส้นเลือดฝอยไม่ค่อย
อยากจะแบ่งไปหาทุกคนนะครับ
ถ้าเย็นหรือร้อนขึ้นมามันจะไหล
อะไรนะฮะ ให้กอดใคร อ๋อ มาให้กอดหน่อย
อะไรนะ
เขาบอกให้กอด
แต่ไม่ได้เป็นไรใช่ปะกอดมอนหรือกอดผม
อ๋อ
เออมันต้องแต่ว่า
กินข้าวยังครับทุกคน
ตอนปีใหม่ๆมัน
อันนี้มันจะ delay นิด
อย่าลืมไปกินข้าวนะ
ในแอปมันจะ delay นิดนึงเนาะ
ไม่ให้มัน
อย่าลืม
คนจีนด้วยนี่นะ
อย่าลืมไปกินข้าวกันนะครับ
นี่มีคนบอกว่าทำไมพี่เซนสวยจังคะ
อะไรนะ กินข้าวไหม
ทอมมี่เป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
พี่เลือดกำเดาไหล
เลือดกำเดาออกครับ
ขอตั้งหน่อย ไปนั่งเลยร้านไหน ลงบัญชีไว้ว่าเซนซุป
ใช่
อ่า
เอาเลยไหม
สรุปต้องเอาลง
ต้องเอาลงต้องเอาลง
โอเค เดี๋ยวคุยกันครับ เดี๋ยวไลฟ์ละอะไรต่อละ
โอเค
เดี๋ยวเราเข้ารายการแล้วนะครับ
ได้ครับจะช่วยมาเผื่อ
นี่มาเผื่อแล้วมาเผื่อ
แอดนินทาอะไรกันอยู่ครับสามคนนี้
ฮันแน่ อ่ะ
เดี๋ยวก็หา
ครับ
หาแล้วอะ
มาโอ้โหแม่ตอนนี้ในไลฟ์ของเรานี่เดือดมากๆเลยนะครับใครที่อยากจะเห็นหน้าของน้องๆทั้ง 8 คน
ครับตอนนี้หลายๆคนเป็นห่วงนะครับทอมมี่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับผมทอมมี่อย่าเป็นแบบนี้
ผมยังไม่ตายง่ายแน่นอน EP 1
คือจะบอกให้ว่าน้องเลือกกำเดาไหลแต่ตอนนี้ทุกคนฉันเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็อยู่ๆเลือดกำเดาไหลเมื่อกี้คุยกันเรื่องดูซีรีส์ EP แรกกันครับนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับตอนนี้ทุกอย่างโอเคมากมาต่อกัน
เราก็เลยเกลียดเขาตั้งแต่แรกซึ่งเรื่องราวก็ดำเนินมาครับ
ครับ
เขาบังเอิญว่าตกวิชาภาษาอังกฤษ